โอเคครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมชาววัยรุ่น Free Fire ทุกท่านกันด้วยนะทุกคนก็สำหรับวันนี้นะทุกคนพี่ก็อยู่ในเกม Free Fire นะครับผมซึ่งวันนี้นะทุกคนมีกิจกรรมเข้าใหม่นะทุกคนก็นะครับผมจะเป็นอะไรนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูว่าพร้อมๆกันนะทุกคนก็ก่อนจะไปดูนะทุกคนพี่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไปด้วยแล้วกันนะทุกคนก็ มาไปดูกันเลยดีกว่าครับทุกคน สำหรับวันนี้นะทุกคนมีกิจกรรมนะครับผมก็กิจกรรมหลายกิจกรรมเลยนะครับผมมันจะเป็น อันนี้จะเป็นโบนัสเพชรเนาะก็ รีวิวไปแล้วนะครับทุกคนก็วันนี้จะเป็นคลังแสงอาวุธนะครับทุกคนอัปเดตปืนเข้าตู้ใหม่นะครับผมเดือน เดียวเท่านั้นนะครับผมกิจกรรมนี้นะผมจะมาตั้งแต่วันที่ 5 เมษายนนะครับผมถึง 9 พฤษภาคมนะครับผมเท่านั้นนะครับน้องๆฮะแล้วก็ มีปืนอะไรมาบ้างนะครับผมก็หลายๆคนนะครับผมที่แบบว่า รออยู่นะผมก็จะเป็นตู้อันนี้นะทุกคน จะเป็นซองแมงป่องนะครับผม มันไม่กลับมานานมากเลยนะทุกคน ซองแมงป่องนะครับทุกคน เลเวล8เนาะแล้วก็จะมีเป็น Woodpacker นะครับแล้วก็ M8 แล้วก็ M4A1 นะครับผมแล้วก็จะมี UMP นะครับอันนี้จะเป็น15โทเค็นนะทุกคนอันนี้10โทเค็นนะครับทุกคนก็ ที่เหลือก็น่าจะ10โทเค็นหมดนะผมแต่อันนี้15โทเค็นน่ะพี่ว่าก็แพงอยู่นะทุกคน นะครับ แต่ว่าตาเจาะตายิง2นะครับเจาะเกาะ1นะครับทุกคนแล้วก็ สำหรับตู้นี้นะครับผมจะมีการันตีนะครับผมทุกๆการหมุน100ครั้งนะครับจะ ได้ปืนอัพ1กระบอกนะครับผมแต่ว่า มันไม่การันตีนะทุกคนว่าจะได้ซ้ำนะครับผมก็คือจะถ้าเกิดได้ซ้ำมันจะได้โทเค็น5อันนะครับผมได้โทเค็น5อันแต่ว่าต้องแลก10อันอะคือ เมื่อก่อนนี้มันแลกแค่5อันแลกแค่10อัน ประมาณนั้นมั้งก็คือสมมติซ้ำอันนึงใช่ไหมเราสามารถปืนแลกปืนอื่นได้แต่ตอนนี้ไม่ได้แล้วนะครับทุกคน มันไม่คุ้มแล้วตอนนี้นะทุกคนก็ตามนั้นนะทุกคนสำหรับใครที่แบบมีข้อจะถามอะไรก็นะผมถามได้นะทุกคนเพราะว่าก็ทำตู้นี้มาหลายตู้แล้วแหละนะผมมาหลายคลิปแล้วนะทุกคนก็ทางด้านตรงนี้นะทุกคน
Richman Shop โน 1 เรื่องเติมเกม เริ่มต้นแค่ 12 บาท โคตรถูกทุกคน และยังมีแพ็คอื่นๆ ที่ลดราคาอีกมากมาย เติมได้ที่เว็บไซต์ richmanshop.com หลังเติมมีใช้เป็นส่วนลดได้อีก หรือจะเติมออนไลน์ก็ทำได้ มีแอดมินดูแลตลอด 24 ชั่วโมง ถ้าน้องๆสนใจสามารถกดลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ
ตรงนี้ มันจะมีบอกว่า กี่ครั้งสุ่มไปกี่ครั้งแล้วนะครับ ทุกคน นี่ฮะรางวัลใหญ่ดังนี้เลยนะครับ ทุกคน โอเคนะครับผมถ้าเกิดแบบว่ามันรีตู้นะครับผมมันก็จะต้องเริ่มใหม่หนึ่งครั้งใหม่นะทุกคนตามนั้นเนาะโอเคแต่ว่านี้ผมวันนี้พี่จะมาสุ่มเป็นตู้นี้นะครับ ทุกคนเป็นตู้โทเค็นกลางนะครับ ทุกคน แต่ตู้นั้นพี่ไม่สุ่มนะครับผมมาสุ่มตู้นี้ดีกว่าทุกคน ก็ <coughs> สำหรับใครที่แบบว่าอยากอัพปืนนะครับ ทุกคนตู้นี้แนะนำนะครับ ทุกคนตู้นี้นะครับผม ถามว่าแนะนำไหมก็อยากลองนะทุกคน นะครับ พอดีไปดูคลิปพี่เนทมานะทุกคน <coughs> ช่องลุงเนท FF เนี่ยเขาได้ 1,450 โทเค็น2รอบ ก็เลยจะมาลองนะครับ ทุกคนนะครับ ว่าจริงหรือเปล่าว่าได้ แบบจะได้เหมือนเขาหรือเปล่า จะดวงดีเหมือนเขาหรือเปล่าแค่นั้นแหละนะทุกคน ตู้นี้จะมาวันที่ 5 เมษายนถึง 11 เมษายนนะครับ โอเค สุ่ม1ครั้งนะผม 15 เพชรนะครับผมสุ่ม 10 ครั้งจะเป็น 150 เพชรนะครับ ก็มาดูกันมา ก็นี่ครับ140 100 1,450 โทเค็น290 50นะครับผมก็ตามนี้นะครับทุกคน ก็ถ้าเกิด1โทเค็นอันเนี้ยก็คือจะเป็น100จะเป็น10เพชรนะทุกคน10เพชรนะครับ นะครับ ถ้าซื้อนะตามนั้น ไปกดสุ่มเลยครับทุกคน ตอนนี้พี่มีอยู่1847นะครับทุกคน1847นะครับ เดี๋ยวจำไว้ก่อนนะครับทุกคน1847 1847นะครับ โอเคมาจัดเลยครับทุกคน ตึม โอเคมา ตึมได้กี่โทเค็นน่ะ25 25 7 8 9 12 13 14 15 16 16โทเค็น160เพชร ก็เอ้ยได้กำไรอยู่ <laughs> ได้กำไร10เพชรเอง มาไปกันต่อครับผม ไปกันต่อครับ รอบนี้ ได้มา2โอเคไปกันต่อครับผม ก็ ฟึม กี่รอบแล้วเนี่ย2รอบ นะครับผม ก็เดี๋ยวสุ่มสัก10รอบแล้วกันนะทุกคน โอเค กี่รอบแล้วเนี่ย3รอบ โอเค4รอบแล้วครับทุกคน4รอบแล้วนะฮะ5รอบนะครับผม ปึ๊บ โอเค5รอบแล้วครับผม6รอบ 7 รอบ หรือเกินแล้ววะ โอ้รอบนี้เกลือจัดทุกคน โอ้โห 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 ทุกคน มาครับอีกรอบหนึ่งพอนะครับทุกคน เปลี่ยนใจแล้วทุกคน เปลี่ยนใจแล้วนะครับผม ตู้นี้ไม่ค่อย work นะครับทุกคน ไม่ค่อย work เลยอ่ะทุกคน โอ้โห ดูดิ หมดไปแล้วกี่เพชรเนี่ย โอเค ได้มาไม่กี่โทเค็นเองอ่ะทุกคน โอเคนะครับผม ไม่คุ้มนะสำหรับตู้นี้นะครับทุกคน ทำไมไม่เห็นได้ 1,400 เพชรอย่างเขาเลยวะ นะครับทุกคน ตะกี้พี่มี100เท่าไหร่อ่ะ190โทเค็น ได้มา100กว่าโทเค็นเองอ่ะทุกคน คือน้อยจัด คือ เอาไปแลกอันนี้ดีกว่านะทุกคน 200 120โทเค็นเนี่ย10โทเค็นก็1มา500เพชรอะได้240โทเค็นอะ คุ้มกว่าเยอะนะครับ โอเค ก็ ประมาณนี้ครับผมว่าไงก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ไว้ด้วยนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็น่าจะมีเท่านี้ครับผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม บ๊ายบายครับน้องๆ